โอเคครับ ก็อันนี้ก็ยังเป็นเทป อัดเสียง จะเรียกว่าอัดเสียงได้ไหมอัดสดแล้วกัน ใช้คำว่าอัดสด เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านผมมันก็ที่ถ่ายทำของผมมันก็ยังไม่ได้แบบ ตั้งดีๆอะนะมันบ้านมันยังเละห้องมันยังเละเทะอยู่เลย เพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยนะขอแบบนี้ไปก่อนนะ ก็ Killers of the Flower Moon คือ หนังที่ ก็ ขอขอบคุณทาง UIP Thailand ที่เชิญผมไปดูหนังเรื่องนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ผมเป็นเกียรติมากๆนะ เพราะว่า นี่เป็นหนังที่ผมรอคอยอีกเรื่องแล้วกัน เพราะว่ามาร์ติน สกอร์เซซีเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ คร่ำหวอดในวงการหนังมากๆครับ แล้วก็ คุณก็จะได้รู้ว่าถ้าคุณดูเรื่องนี้ คุณจะได้รู้ว่า TRUE CINEMA คืออะไร What is TRUE CINEMA ผมก็รู้สึกแบบ เราจะได้ดู cinema จริงๆแล้ว หลังดูจบ อันนี้ผมคงไม่ต้องพูดถึงว่าแบบเนื้อเรื่องมันคืออะไรนะ เพราะว่าแบบโอ้โห ถ้าให้พูดถึงแบบยาว แล้วแบบมันสปอยด้วยไง เพราะตัวอย่างมันก็ไม่ได้เผยอะไรมากครับ ตัวอย่างแรกๆอะนะ ไม่ใช่ตัวอย่างสุดท้าย สำหรับผมนี่เป็นหนัง3ชั่วโมง ครึ่งที่รู้สึกว่าบันเทิง จะเรียกว่าบันเทิงได้ไหมน่าติดตามแล้วกัน น่าติดตามกว่า Irishman Irishman ผม3ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะ แต่แบบอันนั้นเราดูที่บ้านไง เราดูใน Netflix ไง ยอมรับว่าแบบตอนนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ดูรวดเดียวนะ ผมพักเบรกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาดูต่อ แล้วก็พักเบรกไปแบบไปกินข้าวมั้งแล้วดูต่อจำไม่ได้แล้วอ่ะ Irishman เนี่ย แต่ว่า มาเรื่องนี้เป็น น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆที่แบบดูนานแบบ3ชั่วโมงครึ่งเกือบ4ชั่วโมงอ่ะ รวมแบบ อะไรประมาณแบบ รวม sound check ด้วยนะ รวม sound check รวมเพลงอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า แนะนำให้คุณนอนไปก่อนนะครับ ถ้าสมมติใครจะไปดู นอนไปก่อนครับ เพราะว่าแบบโอ้โหคือมันดึงพลังงานไปเยอะมากอ่ะ ก็ผมรู้สึก เอาข้อเสียดายออกไปก่อนแล้วข้อเสียไปก่อน อย่างที่ผมบอกหนังเรื่องนี้3ชั่วโมงครึ่ง มันคัดคนตั้งแต่ว่าแบบเฮ้ย มันคัดคนตั้งแต่คนเขารู้คนดูรู้ว่าแบบเฮ้ยนี่แม่งหนัง3ชั่วโมงครึ่งนะเว้ยอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ จะเรียกไงดีอ่ะผมรู้สึกว่า เรื่องนี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางจุดยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันทรมานนะมันนั่ง มันอยู่กับที่แต่ว่ามันยังมีแบบเนื้อเรื่องมันยังเดินอ่ะ เนื้อเรื่องมันยังพาเราเดินไปตลอด 3ชั่วโมงครึ่งอ่ะแม้แบบบางจุดมันจะอยู่กับที่อ่ะ อะไรอีกอะ ข้อเสียดายผมก็อย่างที่บอกมันเป็นหนังค่อนข้างเฉพาะกลุ่มครับ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่น่าจะชอบ ก็ แล้วแต่คนอะนะ แต่ว่าผมก็ต้องเตือนก่อนว่า นี่อาจจะเป็นหนัง นี่เป็นหนัง200ล้านนะครับ200ล้าน แต่ว่านี่ไม่ใช่หนังแอคชั่น นี่ไม่ใช่หนังแอคชั่นแบบที่ตัวอย่างขาย นี่มันเป็นหนังที่พูดคุยแล้วก็ดำดิ่งสู่เรื่องจริงที่ ไม่ spoil แล้วกัน มันเป็นการดำดิ่งสู่เรื่องจริงที่แบบ ทำให้เราอินถึงแบบเหตุการณ์ของชาวอินเดียนแดงกับคนในอเมริกาด้วยครับ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้าง ข้อดีของหนังเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นนักแสดงอ่ะนี่คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ เพราะว่า คือแบบ perfect ทุกคนอ่ะ มาที่ทุน200ล้านแล้วกัน200ล้านรู้สึกว่าคุ้มไหม ผมรู้สึกว่า ถ้าหนังเรื่องนี้ยาว2ชั่วโมงครึ่งแล้วทุนแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าน่าจะประมาณ150แต่ว่าพอมัน3ชั่วโมงครึ่งแล้วทุน200ถือว่าคุ้มครับถูกคุ้ม คุ้ม มันเป็นหนังที่ย้อนยุคที่แบบทำให้เรารู้สึก เข้าไปในอยู่ในโลกของเขาจริงๆอ่ะ ประมาณแบบ3ชั่วโมงครึ่งอะนะ ไปนั่งอยู่ตรงนั้นอะ ไปนั่งดู จุด จะเรียกว่าจุดยังไงเนี่ย จุดสูงสุดของตัวละครและจุดที่ ว้าเหวของตัวละครใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็จุดที่จุดๆๆของตัวละคร พูดได้ประมาณนี้ แล้วก็นี่คือหนังที่ผมรู้สึกว่านี่คือหนังที่แบบเอ้ยเขาทำเป็นลงออสการ์แน่เลย ซึ่งผมว่าพูดตรงๆนะ น่า ดีกว่าหนังมาร์ติน สกอร์เซซี เรื่องล่าสุดแล้วกัน The Irishman ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ มันหยิบ element เก่าๆแบบวัตถุดิบเก่าๆที่มาร์ติน สกอร์เซซีเคยทำทั้งแบบ หนังมาเฟียหนังที่แบบพาเราแบบสำรวจวัฒนธรรมของคนน่ะ แล้วก็ด้านมืดของคนออกมาได้แบบเฮ้ย ผมรู้สึกว่านี่เป็นงานถนัดของเขาเลย ถ้าให้นึกถึงเรื่องเนี้ยก็ลงประมาณอาจจะคล้ายๆ Gangs of New York เรื่องอะไรกัน คาสิโนก็ไม่เชิงเรื่องอะไรอ่ะDeparted แต่แบบฝั่งโจรนะวงเล็บฝั่งโจรนะของ Departed นะ แต่ว่าเรื่องนี้คุณต้อง รู้สึกตามอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ คุณแทบไม่ต้องรู้อะไรเกี่ยวกับอินเดียนแดง จะเรียกว่าแทบไม่ต้องรู้เลยไหมเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่ามันอธิบายออกมาได้ดีแล้วแบบเรารู้เรื่องพอเดินออกจากโรงมาเราก็ไม่ได้รู้สึกค้างคาอะไรนะ มันพาเราไปสำรวจแบบเข้าไปในโลกของแบบคนที่อินเดียนแดงอยู่อ่ะ อินเดียนแดงแล้วก็ ชาวอเมริกจะเรียกชาวอเมริกาคนขาวแล้วกันคนขาวอยู่ ในยุค ในอดีต ซึ่งแล้วก็มาพูดถึงงานภาพดนตรีประกอบกันบ้างดนตรีประกอบนี่คือฉากเปิดเรื่องนี่คือแบบถ้าคุณเข้าช้านะ คุณพลาดดนตรีที่แบบดีมากไปแล้วอ่ะ ถ้าคุณเข้าช้าเพราะว่าทั้งเรื่องมันจะนิ่งๆอาจจะมีดนตรีมาบ้างแต่แบบมันจะค่อนข้างออกแนวนิ่งๆอะนะ แต่ก็ผมรู้สึกว่านี่เป็นหนังที่ ดีเรื่องนึงนะครับสำหรับในปีนี้แต่อาจจะไม่ได้ดีระดับแบบ ตำนานแบบ10เต็ม10อะไรประมาณนั้นน่ะสำหรับผมอ่ะ เพราะ แต่ว่าบางจุดอ่ะเราก็รู้สึกจริงๆว่าแบบเฮ้ยนี่เราดูงานคุณภาพแล้วเว้ยเราดูซีนีม่านะ ไม่ได้แบบบางแล้วก็อย่างที่บอกงานภาพของหนังเรื่องนี้คือ บางฉากอ่ะ มันก็ต้องดูในโรงอ่ะนะ อย่างที่แบบ This is cinema ที่เขาไปล้อมาเวลไว้เอ้ยขอโทษจะเรียกว่าล้อเลย สรุปแล้ว Killers of the Flower Moon คือหนัง ของมาร์ติน สกอร์เซซีที่ กลับไปใช้แนวเดิมๆแนวมาเฟียแนวแบบนักเลงแนวสำรวจแบบ การเมืองการเมือง แบบด้านมืดของผู้มีอิทธิพลอะไรประมาณนั้นน่ะที่แบบแนวถนัดของแก แล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผสมผสาน เรื่องราวออกมาได้ดีมากแล้วผสมกับแบบการเรียนรู้เข้าไปเรียนรู้แบบวัฒนธรรมอินเดียนแดง อะไรกัน ผสมออกมาได้ดีมากครับแต่ว่าผมไม่ดู IMAX นะ ก็ไม่รู้ IMAX เป็นไงไม่รู้มันฉายเต็มจอหรือเปล่าแต่ว่า มันเป็นหนังเรื่องนึงที่ ยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันดีแล้วแบบพอเราดูจบอะ อารมณ์มันค้างนิดนึงนะ แต่ว่าผมชอบนะชอบ น่าติดตามนะครับสำหรับ3ชั่วโมงครึ่งสำหรับใครที่ไปดูผมก็แนะนำว่า นอนให้พอแล้วก็ นอนให้พอเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็อั้นฉี่เพราะว่าแบบนี่คือหนัง3ชั่วโมงครึ่งนะแล้วแบบประเด็นคือผมรู้สึกว่าบางฉากมันอาจจะวิ่งไปฉี่ได้นะแต่ว่าแบบมันเหมือนกับ เราไม่อยากพลาดตรงไหนเลย ใช้คำนี้แล้วกันKillers of the Flower Moon ก็ฉายวันที่19ตุลาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ในระบบ IMAX ด้วย ฉายอาทิตย์เดียวนะอาทิตย์หน้า ที่หยดมาแล้ว สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ